การ์ตูนเรื่องรักผู้แปลโดยชมพู่ เราจะมาอ่านเรื่อง ฝากรักฝากหัวใจ อ่านมาพร้อมกันเลยนะคะ มีใครย้ายเข้ามาหรือไงนะ สงสัยอยู่มหาลัยเดียวกัน เอ๊ะ หมอนั่น ไซโตคาซึมะ อ้า นึกถึงเรื่องแย่ๆจนได้ พิธีจบการศึกษาครั้งที่สิบเจ็ด นี่ กิตะ มหาลัยตอบรับมาหรือยัง แหง่ละ ได้อยู่แล้ว หมอนั่นเวลาเรียนคงพอนะ คิดว่าจบไม่ได้แน่ๆซะอีก มีเรื่องผู้หญิงกับเรื่องวิวาทด้วยนี่ น่าเห็นใจ แฮะ ถึงผลการเรียนจะดีก็เถอะ ฮะ ไซโต้ ก่อนพิธีเริ่มเขาให้ไปรวมตัวที่หอประชุม นาย เป็นใคร อ้าว นึกแล้วโมโห วันจบการศึกษานะ คิดว่าอยู่ห้องเดียวกันมากี่ปีแล้ว ถึงตอนนี้จะเจอกัน ก็คงไม่รู้จักเราหรอก หมอนั่นเป็นฝ่ายเมินเราก่อนนี่นา ปิ๊งปอง ครับ ไซโต้ ไม่ได้เจอกันนานนะคิตะ ฉันย้ายมาอยู่ชั้นบน หือ ขนาดไม่ได้ติดชื่อที่ห้องที่หน้าห้องยังอุตส่าห์จำได้อีกเนาะ คิก จำได้สิ ก็ตอนนาย นายเป็นใคร ทำหน้าเหมือนจะร้องไห้ ผะ พูดอะไรนะ ฝากตัวด้วยนะ ยุ่งกับหมอนั่นแล้วหงุดหงิดชะมัด รู้สึกว่าวันนี้จิตใจไม่สงบเลยนะ มีเรื่องกลุ้มใจหรือไง ตั้งใจจะมาเปลี่ยนบรรยากาศแท้ๆ คันดะซัง พอแค่นี้เถอะ พอแค่นี้เถอะครับ ทำไมล่ะ ฉันว่าเราเข้ากันได้ดีออก ไม่ต้องคิดมากแล้วมาสนุกกันดีกว่า ถ้าทำแบบนั้นได้ก็ดีสินะครับ มิง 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 ขอโทษครับ คันดะซัง เราสัญญาว่าจะไม่ไปบ้านของอีกฝ่ายไม่ใช่เหรอ กึก เมื่อวานฉันไม่ยอมรับหรอก เอ๊ะ แต่พวกเราไม่ได้มีความสัมพันธ์แบบนั้น คะคันดะซัง กรุณาหยุดเถอะครับ ไม่มีช่องว่างให้แก้ตัวเลยแฮะ เป็นไงเป็นกัน มับ ผมคบกับหมอนี่อยู่นะครับ เพราะงั้น เห็นชัด ๆ เลยว่าโกหก ขอโทษนะ คนไม่เกี่ยวไปทางโน้น อือ ตึก ท่าทางจะไม่ยอมถอยแล้วล่ะ ตึก คิดจะทำอะไรนะ ก็ช่วยไง คิตะ อะไรอีกล่ะ หัดระวังหน่อยสิ ฮ่าฮ่าเฮ้ ฉันไม่อยากให้คนที่มีผู้หญิงขับรถมาส่งหน้าโรงเรียนพูดใส่หน้าแบบนี้นะ นั่นสิ มิง มิง ร้อน มิง เปิดแอร์ใหม่ ๆ เนี่ยไม่เย็นจริง ๆ ด้วย เสื้อผ้าที่จะซัก ของใครนะ โทษที ขอบใจที่เอามาให้ อ๊ะ อืม ไงเราต้องมานั่งดื่มเบียร์ที่นี่ฟะ พึ่งอาบน้ำเสร็จเหรอ คิตะ นายดื่มเบียร์ไม่ได้เหรอ เห็นถือไว้เฉย ๆ เอ๊ะ เปล่า ฉันดื่มได้ ฟู เอะเว่อ ผ้าขี้ริ้ว คิตะผ้าเช็ดตัว ขอบใจ ช่างเถอะ ไซโต้จะคบกับใครก็ไม่เกี่ยวกับเรา ติด ฝากรักฝากหัวใจตอนจบนะคะ ค่อยดูไปครั้งหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ